เด e ิก a ข่ออเมร t e อินรีคอ s e street food สวัสดีค่ะวันนี้โบจะพามาดูอาหารที่เขาขายนะคะในข้างๆถนนนะคะก็คือเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองไทยแล้วก็คือไข่เจียวค่ะผัดกระเพราหมูนะคะ and I met one nice girl from เกาหลีนะคะแล้ววันนี้โบก็ได้เจอกับเพื่อนต่างชาติคนหนึ่งนะคะเขามาจากโคเรียนนะคะอ่า uh huh. Can I show you face <laughs> <laughs> Hello Expo Malaysia Hello Kuma Duras No Patha I wish l l a r e w i t h you I saw friends She is a new friend oh, She can speak Thai Yes uh, she From South Korea, and she have a YouTube, a YouTube channel. What is your name of YouTube uh, channel? My name is But I just uh, one week to uh, start to, uh, so but uh, only eleven YouTube uh, video. But I I will uh, update uh, one week one. อ,อันนี้ก็คือช่องเขาคือแซงสูงไรแซงแสงสูงชื่อไหนไร <c oughs> เวนา After ่าอั t เ r อค่ะสวัสดีนะคะแล้วก็ครูมาร์ทแย่ฟ yeah. ูออนแป้งเกี่ยวแล้วก็โตเลขอบคุณมากนะคะที่เไรไรสวัสดีขอบคุณมากนะคะอันนี้เป็นยูทูบเบอร์ใหม่นะคะเป็นจากเกาหลีใต้นะคะชื่อชื่อช่องก็คือแซงสูงนะคะ พิ่งเขาพึ่งเริ่มทำยูทูบได้แค่เด็กวันนะคะเดี๋ยวโบจะเอา I will g i v the her name ชแน n ลิ l ก i n ิน the this livestream description after I finish already mm. Mm. so uh but the her video very very good editing นะคะก็คือวิดีโอของน้องเขาดีมากเลยนะคะก็คือเห็นน้องเขามามองอาหาร so you interesting the food right oh y e s uh you ever try this one Yes <laughs> you you ever try? Yeah แน่นอ o The first time Yes it's <each> first time อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ The first time for her to try Thai food นะคะ We let's cook yeah this a ยินดีค่ะคุณเวรายค่ะขอบคุณมากเอสโตเรีย this a this shop s h e s e l l only to w dish first she is a uh, cooking hot spicy with basil leaf ก็คือร้านนี้จะขายแค่2เมนูเท่านั้นนะคะอันเมนูแรกที่กำลังทำอยู่ก็คือกระเพราหมูนะคะนี่ช,ช็อคเลยค่ะเย้ชิสเตอร์คลายชุบๆๆและก็เออ่ซูงนะคะเธอเนี่ไม่ซูงไร่ยองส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 ององสอององน o m ล h o มาโฮเวี e ไอเลฟยมิีนจากซูสโคเรียนี่วัสดีค่ะยสวัสดีค่ะนะคะเซลเลกเซลเอรนะคะนี่ Hello e v e r ว o n e so what d i s you want to try today? Uh, I want to cook ฮะ o you want o you yeah. want spicy or not spicy? เอ แล้วก็ซองเขาอยากจะกินกับเพราหมูนะคะไม่เผ็ดนะคะแล้วก็เอ็กโซมาเลเซียอร่อยแยะอร่อยนะคะ mm hmm. แล้วก็มวยาเฮลโลทูเอเวอร์บัดแอนเอ็กโซมาเลเซียแย่อร่อยนะฮ mm hmm. นะแล้วก d ซองทีวอนไงสไปซี่หมูแบบน่าสไปซี่ที่คนนี้เขาอยากได้กับเพราหมูแต่ไม่เผ็ดนะคะ mm hmm. <laughs> โอ้แม่ค้ามือวุ่นวายมากคัดชุบชุดไม่มีเวลาคุยเลยนะคะขอบอ๋อหนึ่งขอบที่เซลโอหนึ่งขอบอ้าวอุ่นรู้มากได้บรรยากาศใช่ไหมคะนี่เออแล้วก็เพื่อนมาเจอหน้องแซงนะคะนารักห้าเขาเป็นคนสวยมากเลยนะคะเนี่ยเขาจะมาทำเกี่ยวกับ แล้วก็ yes ม uh, uh ีการฟรอบอินโดนีเซียฮัลโหล굿มอร์นิ่งฟรอปอินโดนีเซียที่จัดไทยแลนด์น่าวีทำชูวิสิตเดอะช็อปชีโคกาเฟ่ที่ท็อปวิสบาซิลีฟนะคะน่าวชีแอสเดอะดาร์กซอยบีมแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำน่าวชีแอสซอยซอสแล้วก็ใส่ซอสเขียวนะคะเนี่ยซอสเขียวแล้วก็ใส่ ผงชูรสนะคะแล้วก็ใส่ปาสิลลีฟนะคะไม่มีแน่ๆน้ำตาลใช่ไหมที่แอชชิวกาโนแฮฟวอชคอลเดอ e ซีซั่นนิงไม่มีผงชูรสนะคะโนนี่ยังคูอขอดแตงก you ซม m u เก็ตติ้งซัมบิลิ l เชตส u s ูดเยสเยสเยสกูดมอเนงรอมอินดีออ้าวชิดทุกโอ้โหน่ากินพค้กเป็นลูกกูด Yeah. good, So why you come to this shop? Why you come to this shop? With yes, <laughs> many people? Oh uh, yes. Uh yesterday I went there uh, but many people stay here oh. uh buy this food. <laughs> ก็คือทำไมถามคนเกาหลีว่าทำไมคุณถึงเลือกร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อวานน่ะเขาผ่านร้านนี้อ่ะแล้วสังเกตมีคนเยอะมากนะคะเขายังไม่เคยทานท uh ีเชนเวอร์แฮปดิสเดชเดอะซาท์โคลเรียนเตรีทเดอะเฟิร์สทาวน์คอเฮร์เขาไม่เคยทานนะคะนี่เป็นคันแรกของเขานะคะ uh huh. แต่ขายดีมากะคะยอมรับร้านนี้นะคะ uh ่ะ huh. พี่เขาไม่มีเวลาคุยเลยนะคะก uh ูเ huh. ซ้นเลย เธเสิ seller, no <laughs> ร์นไทม์ที่ช้อปปิ้งชื่อกูเซอร์เลยอดูนะคะคิดดูนะ,ะ,นะ,ะ,นะ,ะคะเคนพอมาช้อปปิ้งกระเพราเลยนะ,ะเนี่ยเนี่ยทีทาที่ช้อปปิง้งกระเพราหมูนะคะย yeah, that's all สออโ she still n o เ m a อ e a omelet เธอยังไม่ทำออมเล็ตนะคะพี่เขายังไม่ทำไข่เคียวเลยนะคะเพราะว่าอยากดูว่าโซเอแซ่ When you eat the first time, you will make a video, right? When you try the first time of dish, you will make a video, right? Uh, this, uh, when you buy, then you will try to eat, then you will make the video, right? Uh, because Thai Thai people want to know how you feel with how the first time you have mm -hmm. spicy food. Uh, uh, I, I. Just, I here, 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 swimming. No, ah, just not ten Here, here, Uh, yeah. spear. No, not Yeah, yeah, yeah. Oh. And here, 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 here. Yes. Uh, there, for the I uh have to eat, I have to eat, before. อ๋อเขาบอกว่าเคยกินที่เทมอร์เทนทวันะมันอร่อยมากนะชีสเชยูสตแอดเดอะบิสกิตเทมนอร์นี่วแอดดิชียสากิ้วรี๊รี๊อันนี้ขัวนะไข่เจียวเบรสันเานิ้สมัดนิสาบิฟรายนิฟรายเอกอันนี้ไข่เจียวนะคะไข่เฮ้ยไข่ดาวนะคะมีคอสตาเอ แล้วก็วุ่นวายกับแม่ค้าเหลือเกินะ <laughs> นะนี่ของน้องเสร็จแล้วนะคะไหนค่ะของน้องนี่แหละยื้อโยดันออเรดีน่ะยูดิชหวานเยี่ยมหวานค <walk> อ่าของเขาเสร็จแล้วนะคะไม่เผ็ดนะคะโนเผ็ดนะคะชิออสไดโน่กับไก่ที่ แมสแบนคขายดีมากนะขายดีมากบุ้งยังแม่อ้นาวน้าเดชอนูเมไ่ออเมิกีเบรกเดเอ็กนี่แซงขีเดนเดเม็กออเมรกแอนมิกเดเอ็กวลไฟ้ซมนะฮะแอนดุซซัมเวสเทอร อันนี้ไข่เที่ยวหรือไข่อะไรนนคะเนี่ยอันนี้เป็นสแกมเบิร์นครับไข่คนอ๋อเดรสแสแคมเบิร์นเองนอกจากออมเล็ตอันนี้เป็นไข่คนนะคะก็ะคือทำให้มันแตกๆเรียกว่าไข่คนนะคะก็ะคือคนว่าคือคนเวลาทอดใช่ไหมคะมันจะไม่ติดมันมันม่มาแล้วมันมามันมาโตด่าแง่งกว่ามาศูนย์ซีแท้แล้วนาศูนย์ซีกระโดดเลย ชีเมสออมเลนะคะวิตามิชอบแล้วก็ไข่เจียวใส่ขอบคุณฮะพี่เรไลไข่เจียวใส่บุษักค่ะชีเมชมิชมิชมิกแล้วก็ทุกอย่างเยค่ะไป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  มาเจอโดนเอิน,นะคะอิอัคซสเดนเม็เธออันนี้เดอันนี้พี่ขายอะไรคะเนี่ยโอ้นั่นน่าก,กินมากเลยนะคะอันนี้ขายอะไรคะเนี่ยว a t y ย u s เซลลิงพี่สต๊อปก่อนพี่อ๋อหน้าหัเข้าไปแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศที่สาหาวไทยสตรีทฟูดททฟ้ดบิสเนสนะคะนี่คือบรรยากาศขายอาหารสตรีทฟู้ดนะคะแล้วเราก็มาต่อที่ร้านนะ นี่พี่สับพี่เพิ่อออเดอร์นี่มีคนสั่งไปแล้วนะคะเดนชีวีแห้งเนี่ยพี่เพิ่มคำจะออเดอร์เขาโทรมาอย่างเดียวพี่ไม่ได้เข้าบริการแกร็บใช่ไหม <c oughs> have ะคะถ้าเข้า,าแกล็บเราลูกค้าเราจะไม่ได้กินอ่าใช่ไหมชิโนจะเซอร์วิสในแกล็บพี่โตแฮปปี้ทําบายในช่องนะคะต้องมาต้องมาที่ที่ร้านอย่างเดียวนะคะ จะได้กินนะคะถ้าไปเข้าแก๊สโอ้นาซาออมเล็ตอันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวไข่เจียวนะคะโอ้โหนี่แหละค่ะไข่เจียวไทยของแท้ ก่นไซส์นะคะเด้มีรีเทิร์นก็คือจะรอให้ไข่สุกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงแล้วก็จะกลับด้านนะคะโอ้ไม่ธรรมดานะคะหมูกระชับคลิปๆเลยนะคะรีเทิร์นเลยเวอร์รี่โฟกัสแนลนะคะขายดีมากเลยนะคะเนี่ยพี่ถามหน่อยนะคะว่าเนี่ยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ โม,มตงตช้าเช้าอบ่าย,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 ายครับ oh, รบ่ายโมงนิดๆก็เจ็ดครับอ๋อเด้เซลวันคือหมดคือพอเลยไม่เพิ่มอ oh, they วันเดย์เดอโอลีเซลเดดเ e ฮาเดย์อีเวนต์กูเซลเดโนเซลเอนิมอลจัสโอลีวันขาดสตอเรจเด h e material then sell for one day each day per day นะคะ for store a g material ก็คือไม่ไม่ไม่สนใจลูกค้านะคะเออสนใจตัวเองฮะขายแค่วันเดียวก็พอนะขายแป๊บเดียวขายแป๊บเดียวค่ะหมูใช้15้โลไก่สี่ห้าแผงพอทวัน e day h ี sell h ี take ครับปนกิโลกรัมนะคะใช้หมู15โลต่อวันนะคะแอนเอก อันนี้แวมไฟไฟไฟยู่นี่แผงหนึ่งจ็หมดไฟเอ็กแรกวันแร็กออฟเ30 30เอ็กนะคะก็คือจะขายอยู่ที่ขายประมาณ5แผงะคะ่ะในหนึงแผงนี้จะมีอยู่30ฟองะคะคิดดูว่าขายดีขนาดไหนนะคะดูสิคะนี่ขนาด หัวกับเมียช่วยกันนะยังไม่ทันเลยนะนี่ยังไม่เที่ยงนะเนี่ยแค่สิบโมงครึ่งเองใช่ไหมพี่ถ้าเที่ยงหนูเคยเห็นนะคนเยอะโอ้หนักกินมากนะฮะพอเล็กสิงยิปทูลุกสกูดโอ้แย่เฮลโลเบรดเฮาอาร์อยู่ทำคือเอจอยเดอร์ไทยสตรีทฟูด วิตซี่คอร์สป p ยซี่ครอบคร I บ i e ต f a ร์ซิลีฟโซไอวิวเทลอะไรติดเอ่อ if you order rice with o m e l e t t h e y start from 1 n one bowl Thirty Thai baht. Thirty Thai baht is about .86 USA money. And if you order spicy pork with basil and one topping of fried egg is cost 50 baht. So about 1.43 USA dollars. แล้วก็โนพาร์ตตลาดเซ่เฮลโลชูเบรดนะคะโซดิสเม่ this is <laughs> this, uh, this is my first meal that I get out from isolation อันนี้เป็นมื้อแรกของโกเลยนะคะที่โกพ้นจากการกักตัวนะโบก,ก็เลยมาทานที่โบก,ก็เลยมาที่ร้าน ข้าวไข่เจียวนะคะ so I come to order the Thai o m e l e t นะคะวันนี้ก็เลยจะเป็นการนำเสนอการทำไข่เจียวนะคะ This shop very good very seller นะคะร้านเนี่ยขายดีมากนะคะขายดีมากนะนี่อ่าในไทยแลนด์ I want to share the announcement If people don't no need to wear mask, you can do it now. They okay now, but in the in the real we we need to wear mask. <laughs> okay and collecting with cool. Hello, no card, I'm still at work about head to home. Oh, it's very late there. Uh, no no garage too. so this how the cooking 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 and what they mix with the Thai omelette they will break the egg oh and you just c a n oh every people work late นะคะทุกคนทำงานดึกมากเลยนะคะ h e r but now Thai in Thailand about กินเรื่อยๆ The weather is very warm นะคะก็ค mm ือประมาณเจ็ดโมงมคะอากาศร้อนมาก I make a cheese sausage all v e g e I work all day Yeah you have to get a rest no ค a t t e r ะคะ s okay I need to protect I will show you เอรีเ่เซอหลายก็ใครสองน้อยไม่ได้่เฮาวพีเมทเดอออมเบดทีเมเดอเอ็กซ์อนดีออนพี่าซีซันนิ่งซอสแล้วที่เาก็ใส่ซอสมันโมี่หรอจะต้องใส่ถุงอคแแมบลสมชูการ ไม่ใส่น้ำปลาไหมคะไม่มีน้ำปลาอ๋อ oh, no fish s นี่จะซอสเขียวอย่างเียวเหรอเใ็่หมูแอดพอกแล้วก็ใส่หมูนะคะ and mix well together and prepare the f r y pan heating <Yeah. S 1> ยแล้วก็กระทะก็ตั้ง,งไฟให้ร้อนนะ,ะ are you ready 1 One, two, three. Okay. 2 3โอเคนะสวัสดีค่ะ you have to mix inside to make vegetable get cook แล้วก็ต้องคนข้างในน่าจะให้ผัดสุกนะคะโอ้น่าชินมากค่ะ 0ูน9แปดูนเก่าเลยพี่าโมนาตั้งเกียวโซมสี่เบียร่เนด์ตั้งเกีย e สต๊อฟวอชมไลเซียนนาเมจไทออมเลตยา่มจงทรออมเลยังหน่อยเขาถือยักโตหนึ่งเยังดิอีกตัวนึงไปว่าเอานางโมนาเซฮ์ัลล์ o ือเอฟริบาลสูตรมขอนเองแต่มันมากข้นกับเก่า เราคงก็แล้วว่าท่ไหยมันเป็นศูนย์เก่ So the e will turn to be so it's done ไข่เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะก็สุกแล้วนะคะเนมี่สองตัวเรนมากมากศูนยเก่าๆแล้วมันจะตัวเดียวมากถ้ามันมากคู่กันนี่อเราหมนมาาไปกัน่อก็ถื่าชื่อเดอ์ i ี่เราไปออนตัวน้ t h a l k i n g How to make Thai omelette from chicken egg วันนี้จะได้พูดถึงเกี่ยวกับการทำไข่เจียวนะคะเนี่ยมีไมมบรรยากาศเนี่ยโหสตรีทฟู้ดมากมกเลยเห็นไคะ Many customer waiting waiting ขายดีมากอ่ะอันนั้นทำอะไรต่อคะไข่เจียวอีกกะเพราอ๋อนาวฮีบีเมกอ่ะ สเตเตอร์ฟรายสไปซี่ฟอบพอกนะคะพอกนัดปลอบพอกจะทำกระเพราหมูนะใช่อีติสตรีทฟู้ดอีสตรีทฟู้ดนี่ไอ h o w you เรียสตรีทฟู้ดนี่หาวเดมูฟตุ๊กเยาเซลิงเฮฮาบะคุกกิ้งแก๊ส สโตร์ค่ะ and ด้วยฮะไปเพื่อสตอเรจเดอะเฟรชมีดดูซิฮะไปไอซ์อ๋อยุครอมอินเดียนิสต์ทูแชร์วิธิยูฮาวเรซเซิลฟู้ดดีไซด์เดอะโรดในไทยแลนด์ Thank you, great blessing. Thank you so much. Yeah, good start. So I hope everyone enjoy with my sharing today that I take you to see how we made the Thai omelette, and they are selling omelette it's very real real <laughs> so I hope you really delicious food. I hope you enjoy with my live stream today if someone still press the like please support me and you can feel free to leave comment below have a great day see you next live thank you so much all of you yeah my first meal ไม่ชีวิตยืนดูนางโมนาบายบายคอลเลกชั่นชีวิตคูลบายแฮปอะเกรดเดย์เกรก thank you so much อย่า have a good day yes บาย